ใครมีปัญหาท้องผูก และมีกลิ่นเหม็นที่ขึ้นมาจากท้อง ต้องดูคลิปนี้ สวัสดีครับ สวน กัลยกรครับ ก็อย่างที่ได้ยินนะครับ มาตอนต้นคลิปที่บอกว่าใครมีปัญหาท้องผูกนะครับ ต้องดูคลิปนี้นะครับผม สืบเนื่องมาจากผมมีประสบการณ์ตรงนะครับ เกี่ยวกับน้ำอ้อยสดแล้วก็คนที่มีปัญหาท้องผูกนะครับ เนื่องจากว่าผมได้มีประสบการณ์กับตัวผมเองนะครับ เนื่องจากว่าผมมีลูกชายนะครับ แล้วก็ลูกชายผมก็ป่วยเป็นเด็กพิเศษ และเขาก็มีปัญหาท้องผูกมาตั้งแต่เป็นเด็กจนทุกวันนี้นะครับ ซึ่งเขาก็ได้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลยุวประสาทนะครับ ที่สมุทรปราการ คุณหมอที่โรงพยาบาลยุวประสาทก็เลยแนะนำมาว่าต้องไปหาน้ำอ้อยสดมาให้เขาดื่มนะครับ มาดูเหตุผลนะครับที่คุณหมอบอกกับผมนะครับ คือว่าเนื่องจากว่าลูกชายผมนี่มีเลือดกรุ๊ป บี นะครับ และคนที่มีเลือดกรุ๊ป บี เนี่ยส่วนใหญ่เอนไซม์ที่ย่อยอาหารในลำไส้เนี่ยมันจะมีน้อยกว่าคนเลือดกรุ๊ปอื่นนะครับ ก็เลยเราก็เลยต้องหาน้ำอ้อยสด ซึ่งในน้ำอ้อยสดเนี่ยเขาจะมีเอนไซม์อยู่ชนิดหนึ่งนะครับ ผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีสรรพคุณที่จะไปช่วยย่อยอาหารที่อยู่ในลำไส้นะครับ ให้ให้มีการย่อยไม่ไม่เกิดการสะสมนะครับ คราวนี้เรามารู้จักผลของการที่เอนไซม์ในลำไส้มีน้อยแล้วก็ไม่ย่อยอาหารนะครับ มันก็จะทำให้อาการแรกเลยก็คือท้องผูกนะครับ อาการที่สองก็คือจะมีกลิ่นที่ออกมาจากท้องนะครับ จะมีกลิ่นปากแต่ว่าไม่ใช่กลิ่นปากที่เกิดจากปากนะครับ แต่เป็นกลิ่นปากที่อยู่ในลำไส้แล้วก็ถูกเราดึงขึ้นมาออกมาทางปากให้เราได้กลิ่นนะครับ ซึ่งมันก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ผมต้องมาปลูกอ้อยนะครับ แล้วก็มาคั้นน้ำอ้อยนะครับ รวมทั้งควันอ้อยด้วยนะครับ ก็คือผมอยากเอาไว้ให้ลูกชายผมกินเพื่อที่จะไม่ให้เขาท้องผูกนะครับ เพราะว่าเวลาเขาท้องผูกนี่มันจะทรมานมากนะครับ เพราะว่าลูกชายผมเขาพูดไม่ได้นะครับ เขาจะแบบเราจะสงผมสงสารลูกครับ ผมก็เลยต้องหาวิธีการมามาให้ลูกกินเพื่อจะไม่ให้ลูกท้องผูกนะครับ ปกติเขาจะไม่ค่อยดื่มน้ำอะไรนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำอ้อยนี่เขาก็ยังพอดื่มได้ครับผมก็อย่างที่เห็นในคลิปนะครับ ตอนนี้เขาอายุได้ สิบห้า ปีแล้วนะครับ ซึ่งเขาก็ยังพูดไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับ แต่ว่าเดินได้แค่นั้นเองนะครับ ผมก็ต้องพยายามนะครับ คั้นน้ำอ้อยให้เขาดื่มเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะไม่ให้เขาท้องผูกนะครับ คราวนี้มาพูดถึงคนปกติบ้างนะครับ ที่ไม่ได้ป่วยเป็นเด็กพิเศษอย่างลูกของผมนะครับ ก็สามารถที่จะ ควั่นอ้อยนะครับนี่ครับ ควั่นแล้วก็รับประทานอ้อยสดก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือก็ได้สรรพคุณเหมือนกันกับกับที่คั้นน้ำอ้อยนะครับ แต่พอดี ลูกชายผมเขาเคี้ยวมีปัญหาเรื่องเคี้ยวก็เลยต้องต้องคั้นให้นะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างเราธรรมดาเนี่ยก็คือสามารถที่จะ เอามาเคี้ยวได้เลยนะครับ ซึ่งในผู้สูงอายุนี่ก็ใช้ได้ผลดีนะครับ แต่ต้องมีข้อแม้นะครับ คือต้องไม่มีปัญหาเรื่องเบาหวานนะครับ คือถ้าใครมีปัญหาเรื่องเบาหวานก็ไม่ควรจะรับประทานอ้อยสดนะครับ ส่วนสายพันธุ์อ้อยที่จะนำมาคั้นน้ำหรือว่าควั่นนี่ครับ ก็ได้ทุกสายพันธุ์นะครับ แต่เราก็ควรจะ แยกไว้นะครับว่าเป็นอ้อยคั้นน้ำหรือว่าเป็นอ้อยควั่นนะครับ ซึ่งที่สวนของผมก็มีสะสมสายพันธุ์ไว้เยอะนะครับ ผมมีอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าสายพันธุ์นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรแล้วก็ ไลน์ นะครับ ที่ผมจะขึ้นหน้าจอไว้ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะครับ สวัสดีครับ